สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 17 กันยายน วันนี้เราจะมาเรียนการทำการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เด็กๆ มาดูพร้อมคุณครูเหมียวกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่อง เรือสะเทินน้ำสะเทินบก และจรวด นะคะ ก่อนที่เราจะ ไปทำการทดลองเรามาดู คลิปการทดลองของคุณครูนิดกันก่อนนะคะ
เราไปทบทวนเรื่องของความดันอากาศกันก่อนนะครับ น้องๆครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องการเกิดลมกัน น้องๆทราบไหมครับ ว่าลมมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มีใครเคยเห็นลมบ้างหรือเปล่า ยังไม่มีน้องๆคนไหนเคยเห็นลมกันใช่ไหมล่ะครับ ถูกต้องแล้วแหละครับ เราไม่สามารถมองเห็นลมได้ แต่เราสามารถสังเกตลมได้จากวัตถุต่างๆ ที่เคลื่อนไหวตามแรงลมอย่างเช่น ต้นหญ้าไหวเอ็นตามแรงลม หรือว่าวที่ลอยตัวเคลื่อนไหวตามแรงลมอยู่บนท้องฟ้าเป็นต้นครับ เอาล่ะครับน้องๆ ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันแล้ว วันนี้เจมส์จะมารับอาสาพาน้องๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับการเกิดลมนะครับ รู้สึกว่าเขาจะชวนพี่นักอุตุนิยมวิทยาไปเที่ยวทะเลซะด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปพบกับเจมส์เลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะออกเดินทางไปตามหาที่มาและความหมายของลมครับ เพื่อนๆพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับผมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเช่นนั้นเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
เจมส์นึกยังไงเนี่ยถึงชวนพี่มาเที่ยวทะเลล่ะ
ผมอยากมาตามหาที่มาและความหมายของลมครับ เลยนึกถึงทะเล เพราะผมเห็นว่าที่เนี่ยมีลมเย็นๆพัดอยู่ตลอดเลย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจมส์รู้หรือเปล่าล่ะว่าลมคืออะไรและเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ผมคิดว่าลมคืออากาศที่อยู่รอบตัวเราครับ
ใช่เจมส์แต่ยังไม่ถูกสักทีเดียวนะ เพราะลมคืออากาศที่มีการเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปสู่อีกบริเวณหนึ่ง โดยการเคลื่อนที่นั้นไม่จำเป็นต้องมีทิศทางที่แน่นอน
ถ้าเช่นนั้นลมก็เกิดมาจากการเคลื่อนที่ของอากาศนะสิครับ
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์เก่งมากๆเลย
เอ๊ะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าแล้วอากาศเคลื่อนที่ได้ยังไงครับ
อากาศเคลื่อนที่ได้นั้นเกิดจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างสองบริเวณ ซึ่งบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนั้น จะมีความกดอากาศต่ำ อากาศก็จะเกิดการขยายตัวแล้วลอยสูงขึ้น บริเวณใกล้เคียงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า และมีความกดอากาศสูงจะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่อากาศที่ลอยหายไป เราเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าลมยังไงล่ะเจมส์
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูนิดนะคะ วันนี้คุณครูนิดจะพาเด็กๆมาทำการทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เป็นการประดิษฐ์นะคะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะคะ ก็มีถ้วยโฟมนะคะ หรือจะใช้เป็นถ้วยไอติมก็ได้นะคะ เราก็มีแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เอาทาบลงไปในกล่องโฟม แล้วเราก็ ใช้ดินสอหรือปากกานะคะขีดลงไปเป็นวงกลม นะคะเสร็จแล้ว จะได้แบบนี้แล้วก็ใช้มีดหรือคัตเตอร์นะคะ แต่อันนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ ไม่ควรจะทำเองเพราะมันจะบาดมือนะคะ อันนี้คุณครูนิดใช้ปลายแหลมแล้วก็ ตัดลงไปในกล่องโฟมค่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำกระดาษทิชชู่มาใส่แกนกระดาษทิชชู่ค่ะมาใส่ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆกลายเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบก และเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ทำการทดลองแบบไหนกันนะคะ
ตายเลยนี่ไง นี่คุณเหมียวทำอะไรเนี่ย
เอาละค่ะมาดูการทดลองชิ้นต่อไปนะคะ คือจรวดนะคะเราก็มีอุปกรณ์มีน้ำมัน มีหลอดที่มีข้องอนะคะ แล้วก็มีหลอดกาแฟที่มีขนาดต่างกันนะคะเราก็ตัดค่ะ
มา
เมื่อเราตัดหลอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินน้ำมันนะคะ มาปิดปลายหลอดอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เหลือปลายหลอดด้านเดียวนะคะปิดให้สนิทเลยค่ะ ไม่ให้มีรูเลยนะคะ เมื่อปิดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เอาหลอดนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่านะคะ เราก็เอานี้จรวดของเราใส่ลงไป ก็จะได้จรวดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทดลองกันอีกนะคะ ไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบก แล้วก็จรวดของเราสนุกไหมคะ เด็กๆสามารถไปทดลองกันเองได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนิดต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นิดมาดูว่าทำจรวดแต่เร็ว
โอเคค่ะ
นิด
ก็เด็กๆก็ได้เห็นแล้วนะคะ วันนี้การทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกและจรวดนะคะ จากการทดลองนี้เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือ ลมนะคะสามารถผลักสิ่งต่างๆได้อย่างน่าทึ่งนะคะ ลมจะทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนที่เมื่อกี้นี้นะคะอันแรกนะคะ
เร็ว นิดมาแล้วลิดได้
คือการทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เราใช้ลมเป่าเข้าไปในปล่องเพื่อที่จะให้เรือของเรานะคะ เคลื่อนที่และอีกอันหนึ่งคือจรวดหลอดนะคะ ก็คือเป่าจรวดของเรานะคะ ให้พุ่งกระสวยออกไปจากเป่าจากหลอดดูดน้ำนะคะ เห็นไหมว่าจรวดก็คือพุ่งไปข้างหน้านะคะ เหมือนเวลาเราจะจุดจรวด ขึ้นสู่อวกาศเลยนะคะ คราวนี้ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องสรุปผลการทดลองให้คุณครูเหมียวดูแล้วล่ะค่ะ ว่าเด็กๆนะคะ เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ชื่อหัวข้อการทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกและจรวดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกจะเขียนผิดนิดนึงเดี๋ยวคุณครูเหมียวแก้ใหม่ก่อน โอเคค่ะ นะคะเด็กๆเขียนหัวข้อเลยนะคะสวยๆเลยนะเอาตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะการทดลองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกและจรวด อันแรกนะคะเป็นรูปของเรือสะเทินน้ำสะเทินบกที่คุณครูนิดสาธิตนะคะก็คืออันนี้เป็นกล่องโฟมของเรานะคะให้วาดคล้ายๆ กับขนมปังนะคะ วาดแบบนี้นะไม่สี่เหลี่ยมเป๊ะนะลูกต้องมนๆตรงแถวหัวหน่อยนะหลังจากนั้นเราใส่ปล่องก็คือ แกนทิชชู่นะคะใส่แกนทิชชู่เข้าไปตอนที่เราเป่าลมใส่เข้ามา ในแกนทิชชู่นะคะ อย่างนี้นะคะหน้าตา แล้วเราก็เขียนชื่อการทดลองนี้ว่าเรือสะเทินน้ำ สะเทินบกนะคะ เด็กๆวาดตามเลยค่ะ อันแรกนะคะ อันที่สองเป็นรูปหลอดนะคะเอาหลอดมาใช้เราวาดหลอดที่มันสามารถโค้งงอได้นะคะแบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็มี ดินน้ำมันนะคะเพราะว่าคุณครูนิดเอาดินน้ำมันไปห่อหุ้มนะคะตรงปลาย อันนี้เป็นหลอดอีกอันหนึ่งนะคะสีแดงๆนี้เป็นหลอดอีกอันหนึ่งเนาะเป็นหลอดที่สวมเข้ามา ในหลอดเป่านะคะแล้วตรงสีม่วงอันนี้คือดินน้ำมันที่เอาไปแปะปลายนะคะ เราเขียนชื่อการทดลองนี้ว่า จรวดนะคะเด็กๆเขียนตามเลยค่ะจรวด นะคะพอเสร็จแล้วเด็กๆนะคะก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวระหว่างรอเด็กๆเขียนแล้วก็วาดนะคะคุณครูเหมียวจะ วาดจะระบายสีรอนะคะ อันนี้ครูวาดแกนทิชชู่ก่อนนะคะแกนระบายสีแกนทิชชู่ก่อนแกนทิชชู่สีน้ำตาลเนาะ
คุณครูเหมียวค่ะ
หรือ ขา
ด้านหลังคุณครูเหมียวเป็นฉากดาบพิฆาตอสูรเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนหนูเลย
โอเคค่ะ ต่อนะคะ ระบายสี เละนิดนึงนะคะพอดีเมาส์ครูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่เด็กๆเวลาระบายสีลงมือด้วยมือตัวเองฉะนั้นต้องไม่เละเหมือนครูนะคะ ระบายแกนเสร็จแล้วทำไงต่อ ถ้วยโฟมนะคะจริงๆเป็นสีขาวแต่เด็กๆจะระบายสีวาดรูปดอกไม้เพิ่มเติมก็ได้นะคะเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของเด็กๆแต่ของคุณครูเหมียวโฟมมันเป็นสีขาวอยู่แล้วคุณครูเหมียวจะไม่ระบายนะคะอีกอันนึงนะคะอันนี้คุณครูนิดระบายให้แล้วนะคะหลอดโค้งงอสีขาวนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวเนาะแล้วอันนี้เป็นหลอดอีกอันนึงนะสีแดงๆอันนี้เดี๋ยวคุณครูเหมียวระบายสีเลยแล้วกันจะได้ แยกออกนะคะ อันนี้เป็นหลอดอีกอันนึงนะหลอดมันจะมีหลอดสองอันที่ครูนิดทำการทดลองก็คือหลอดที่โค้งได้กับหลอดที่เป็นหลอดกาแฟหลอดตรงๆนะคะอันนั้นคือเอามาตัดนะคะแล้วก็เอามาแปะปลายเป็น แปะปลายดินน้ำมันนะคะจากนั้นก็เอามาเสียบใส่หลอดโค้งงอเพื่อที่จะได้เป่าออกไปนะคะมีหลอดสองอันนะแบบนี้ โอเคนะ เมื่อเด็กๆวาดและระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืม นะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อจริง ให้เรียบร้อยเด็กผู้ชายเขียนเด็กชายเด็กผู้หญิงเขียนเด็กหญิงตามด้วยชื่อจริงของเราและนามสกุลเพราะบางคนชื่อซ้ำกันนะคะถ้าไม่เขียนนามสกุลไว้ด้วยเราจะไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะจากนั้นเขียนเลขที่นะคะเลขที่เท่าไหร่นะคะให้เด็กๆเขียนเลขที่นะคะ อ่ะ
ให้คุณครูจำว่าเดี๋ยวเผื่อเขาเรียกขี้ใครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นบางคนเขียนชื่อเล่นมาอย่างห้องเรามีข้าวหอมตั้ง3คนบางคนไม่เขียนชื่อจริงเขียนชื่อเล่นมาว่าข้าวหอมอย่างเนี้ยเราจะไม่รู้ว่าเป็นข้าวหอมคนไหนนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเขียนชื่อจริงจะดีที่สุดและเขียนเลขที่ด้วยเพราะบางคนชื่อก็ดันคล้ายกันนะคะ จะได้ฝึกเขียนชื่อจริงด้วยเพราะว่าเด็กๆเมื่อโตขึ้นไปอยู่ชั้นระดับประถมศึกษาเด็กๆต้องเขียนชื่อจริงเป็นแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองในวันนี้เป็นไงกัน
คุณครูคะหนู
คุณครูคะคุณครูไปฝึกคัดลอกก่อนค่ะไปฝึกคัดลอกนักล่าผีก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
คุณครูคะหนูเขียนชื่อนามสกุลเองได้แล้วครับ
เดี๋ยว เก่งมากเลยค่ะตุลโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะครูเหมียวจะให้เวลาเด็กๆสำหรับทำงานนะคะ
ก็เขียน
โอเคค่ะแล้วอย่าลืมนะคะตรวจสอบผลงานให้เรียบร้อยนะคะและถ่ายลงใส่ในไลน์กลุ่มนะคะ
คุณครูค่ะบ๊ายบายหนูอบเขียนเอง
และถ่ายลงใส่ในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจสอบว่าผลงานของเด็กๆเรียบร้อยดีไหมคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอย่าลืมถ้าเด็กๆสนใจการทดลองภายในวันนี้นะคะสามารถทำการทดลองถ่ายรูปเพิ่มเติมมาส่งดูให้คุณครูเหมียวดูว่าเด็กๆทำการ
คุณครูเหมียวค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณครูเหมียวออก
ทดลองเป็นยังไงสนุกไหมนะคะ
เสียง
สำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย